พูดทำไมใช่ไหม นี่จำเราไม่ได้จริงๆหรอ สวัสดีค่ะ แพท อังศุมาลิน ศิลพัฒน์ศักดิ์เมธาค่ะ อย่างแรกเลยหนังเรื่องนี้ก็คือได้การตอบรับจากแฟนๆไปอย่างดีมากค่ะ ก็อยากขอบคุณทุกคนด้วยที่คอยให้กำลังใจพวกเรา ถ้าเจอก็เข้ามาทักได้เลยค่ะ ของหนูชอบดูแนวแอคชั่นต่อสู้ เมื่อก่อนหนูฝันว่าอยากเป็นแอร์ <laughs> ก็ของหนูเกิด 13 กรกฎาคม 34 แล้วแต่เล่มค่ะ บางเล่มก็อยู่มิถุ อีกเล่มหนึ่งก็อยู่ กรกฎ <laughs> หนูอยากรู้เหมือนกัน อันที่จริงมันหนูสรุปหนูอยู่อันไหนกันแน่ก็แบบยังไม่รู้ <laughs> ค่ะ ก็ชีวิตก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนใหญ่ของแพทจะมีเวลาว่างเยอะ คือหนูมีสโมสรอยู่ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ ก็เลยแบบจะไปตั้งแต่เด็กแล้วอย่างนี้ก็แบบรู้จักเพื่อนสนิทกัน แล้วก็ว่างๆก็จะเล่นกีฬาตลอดเลยค่ะ แบบตีแบดไม่ก็ว่ายน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นมึงกับกูแฟร์ๆ มาจีบกันคนละวัน มึงวันคู่ กูวันคี่
อ๋อไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ <laughs> เอพี่ถามอย่างนี้แปลกๆ <laughs> อยากคบเป็นเพื่อน ก็น่าจะเป็นผู้ชายที่สุภาพบุรุษชอบผู้ชายที่แบบโตโตหน่อยค่ะ โมเมนต์ Glico ของหนูนะคะ ก็คือหนูจำได้เลยเนี่ย ในวัยเด็กเลยอ่ะประมาณสัก10 ขวบกว่าๆก็คือเวลาอยู่โรงเรียนนะคะ เพื่อนก็จะซื้อขนมมาแบ่งๆกันกิน แล้วพอเวลามี เหมือนคล้ายๆว่าขนมออกใหม่ของ Glico เนี่ยทุกคนก็จะแบบเฮ้ยออกใหม่แล้วเหรออะไรอย่างงี้ก็จะแย่งกันกิน แล้วเจ้าของก็จะแบบหมดอดกิน <laughs> คือทุกคนก็จะลุมกินนะคะ ก็ทำให้แบบเอ้ยสนุกสนุกช็อกโกแลตอะไรก็ได้ที่เป็นช็อกโกแลต <laughs> ค่ะ